มาเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ ใช้เครื่องยิงลูกไฟไปที่มุมเลยนะครับผม เพื่อที่จะทำลายป้อมปู่นะครับ โดยยิงสองครั้งนะครับ ป้อมปู่ก็จะโดนทำลายนะครับผม หลังจากนั้นก็ปล่อยลูกกระจอกนะครับ ไว้ด้านหน้าเครื่องยิงลูกไฟเลยนะครับผม เพื่อจะให้บ้านทำงานนะครับ เครื่องยิงลูกไฟจะได้ทำลายบ้านต่อนะครับผม เราจากนั้นเราก็เราก็รอก่อนนะครับ รอสักพักหนึ่งเพื่อที่จะให้บ้านโดนเครื่องยิงลูกไฟนะครับทำลายไปสักครึ่งหนึ่งนะครับผม เราถึงจะปล่อยผู้กล้านะครับ เราจะปล่อยผู้กล้าที่ตรงมุมซ้ายล่างนะครับผม ตรงฮีโร่เนี่ยนะฮะ โดยปล่อยคิงนะครับ ปล่อยควีนแล้วก็ปล่อยปู่นะครับผม ปู่ให้ปรับเป็นอากาศนะครับผม ใช้น้ำยาแผ่นดินไหวนะครับ ตรงกลาง แล้วก็ใช้เครื่องยิงลูกไฟของปู่ได้เลยนะครับ กดใช้ skill ปู่ได้เลย แล้วก็ปล่อยเจด้านบนนะครับผม แล้วก็กด ulti ได้เลยครับผม จากนั้นเราก็ใช้ทหารที่เหลือนะครับทำการเปิดการทำงานของกับดักนะครับผมโครงกระดูกนะครับ แล้วก็ทอร์นาโดอะไรเงี้ยครับผม จะมีทอร์นาโดที่ตรงถังเก็บทองคำนะครับหกตัวเลยทีเดียวนะครับนี่ครับก็รับลวงนะครับ ทั้งสองจุดเลยนะครับ เราปล่อยไป เพื่อจะลดเวลานะครับ การเดินทางของผู้กล้าเรานะครับผม ตอนนี้ผู้กล้าเราจะเหลือครบทุกตัวนะครับ ก็ถ้าเจ๊ตายไปก่อนไม่เป็นไรนะครับผมเราจะเก็บน้ำยาล่องหนไว้นะครับ บางครั้งผมเล่นหลายดีครับ บางครั้งเจ๊ก็ก็ยังยังไม่ตายก็มีนะครับ ในรอบนี้เจ๊ตายไปก็ยังมีคิงมีควีนมีปู่นะครับ เราก็จะรอให้ผู้กล้าเรานะครับทำลายมันเก็บทองคำก่อนนะครับผม แล้วก็เมื่อรวมตัวเสร็จเราก็จะใช้น้ำยาล่องหนนะครับ ตรงนี้นะครับผม โอเค ปู่คิงตายไปนะครับ เหลือปู่กับควีนไม่เป็นไรครับผม ยังไหวอยู่เพราะว่าเรายังไม่ใช้ skill ของควีนเลยนะครับ ยังได้อยู่เวลาก็เหลืออยู่นะครับสามสิบสามวินาทีนะครับ เหลือเฟือ เพราะว่า skill ของควีนเรายังไม่ใช้นะครับ กดใช้ได้เลยตรงนี้ครับ เพราะว่าเราได้ทำการเปิดกับดักหมดแล้วนะครับ ก็ยังเหลือทหารนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมง่ายๆนะครับ ไปลองทำตามกันดูครับผม โอเค เราก็จะได้รับอัญมณีมา ยี่สิบห้า เม็ดแล้วก็ค่าประสบการณ์มา สี่ร้อย แต้มนะครับ แล้วก็ยังจะได้นี่เลยน้ำยาบูทนะครับผม ทรัพยากรตรงนี้นะครับ โอเคครับ